สวัสดีครับช่องป๋าจันทร์พาลุยมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงาน เบิ่งงาน เบิ่งงานนำกันเด้อพี่น้องใกล้แล้วล่ะเหลืออีกบ่โดน ไปเฮ็ดอยู่วังน้ำเขียวพี่น้องเลย แยกกันไปหลายหม้อง ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านป๋าแล้ว ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเหลืออีกบ่กี่มื้อก็สิแล้ว เดี๋ยวเราเบิ่งรอบๆกัน เบิ่งรอบๆกันไป ว่าเหลือหม้องใดแหน่ นี่ก็จับเชื่อมไว้ เชื่อมไว้ยัง ก่อขึ้นไปบ่ทันได้เสร็จ ตรงด้านหลังทั้งที่ก็ แล้วเบิดแล้วพี่น้องแล้วเบิดแล้วครับ สวยงามบ่พี่น้องป๋าว่าสวยงามเด้ งามดีเฮ็ดใจเย็นพี่น้องมันค่อยไปเรื่อยๆมันเฮ็ดบ่ฟ้าว เฮ็ดคนบ่หลายเนาะเจ้า เบิ่งแล้วก็ดูงานละเอียดดีนะ ดูงานละเอียด ด้านในก็แล้วแล้ว ก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาให้กำลังใจ ที่มาเบิ่งมาชมนำกันช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้เราเบิ่งรอบๆกันพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนข้าง ข้างบนพี่น้อง เบิ่งข้างบน นี่แล้วเบิดแล้วพี่น้องแล้วเบิดแล้วข้างใน ก็สิมีเหลือแหน่แต่ห้องน้ำห้องน้ำยังบ่ทันได้ ก็ด้านใน เหลือห้องน้ำ เหลือห้องน้ำบ่ทันแล้วสองห้อง เป็นสองห้องเฮ็ดสองห้อง เหลือแต่ด้านใน ส่วนอื่นก็แล้วเบิดล่ะพี่น้อง เป็นรอบนอกก็เหลือบ่อีกบ่กี่แผง ประมาณสามมื้อหรือสี่มื้อก็คง สิอะโอเคอยู่ ขอบคุณหลายๆพี่น้องมาเบิ่งงานนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุยเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามให้นำแหน่ช่วย แชร์ให้นำแหน่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง
สามร้อยแล้วก็
เฮ็ดงาน
มันจะมีขึ้นเรื่อยๆนะ
ยังไม่ทันจะบอกเลยว่าจะไปทำงานหรือไม่ไปที่ไหน
ชั้นสามสี่
ไปเสนอแล้วไปไปเสนอแล้วดึงตัว เฉยเลย แค่คุยราคาถามราคาเฉย
ใช่พวกเดี๋ยวเข้าระบบแล้วแล้วทำไง
ก็รอ ก็นี่เลยเหรอ
ทางเฮาเฮ็ดดีพี่น้องเฮ็ดดีฝีมือ
ห้าสิบสามแล้วอ่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้ฟ้าวได้รีบพี่น้องก็ดูละเอียดดี
ก็สามหมื่น
นี่ครับไปดูรอบบ้าน นี่เป็นกองเนาะ รอบบ้านกองอะไรตัวดีเนาะ
วางนี่นะ
เออตัวดีเป็นวางยาวเลย
วางแบบ
และขอขอบคุณหลายๆพี่น้องมาเบิ่งงานนำกัน ขอขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ก่อนพี่น้องโดนไปก็ย้านพี่น้อง เบื่อรำคาญบ่อยากดูก็ขอคลิปนี้ขอส่ำนี้พี่น้องไปคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมนำกันช่องป๋าจันทร์พาลุย ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ